สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะกับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สายวิ่งสายรูดนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ และผลสรุปนะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าที่แอดให้ไปเมื่อเช้าเนาะเข้าหรือหลุดนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ แอดให้เด่นเจ็ดไปนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เดือน หก ปี หกสี่ นะคะ กับฮานอยสามนอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้อง แอดให้เด่นเจ็ดไปนะคะ วิ่งรูดวิ่งรูดฟันที่เจ็ดนะคะ เน้น อ่าแอดไม่ได้เน้นรอบเนาะสำหรับวันนี้เนาะแอดรีบๆก็เลยลืมไปนะคะ พี่น้องจ๋า แอดก็ ก็ให้ไปให้เจ็ดไปเนาะวิ่งรูดฟันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าก็มาตั้งแต่รอบแรกยังดีนะคะ ที่มารอบแรกนะคะ พี่น้อง แต่เข้าชุดรองเนาะเพราะว่าชุดเด่นจะเป็นตัวที่ติ๊ก ข้างใต้สีแดงนะคะ ว่าแอดชอบนะคะ ส่วนตัวที่ไม่ได้ติ๊กคือตัวรองนะคะ ก็เข้าเข้าเจ็ดสามตรงๆนะคะ รอบพิเศษนะคะ รอบแรกเนาะ ก็เจ็ดมานะคะ ก็เข้าวิ่งรูดไปนะคะ พี่น้องเข้าเข้าตัวเจาะด้วยนะคะเจ็ดสามนะคะ พี่น้องเข้ารอบพิเศษบนนะคะเจ็ดสามนะคะ นอกนั้นหลุดนะคะ นอกนั้นไม่เข้านะคะ เข้าตั้งแต่รอบแรกเนาะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ก็ไปตามลุ้นกันต่อสำหรับวันที่สามสิบนะคะ พี่น้อง สำหรับวันที่สามสิบเดือนหกปีหกสี่นะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ วันนี้นะคะ วันที่สามสิบแอดให้เด่นสี่นะคะ วิ่งรูดที่สี่นะคะ วิ่งรูดฟันได้ที่สี่นะคะ ก็ถ้าใครฟังจบนะคะแอด แอดก็จะบอกว่า น่าจะมารอบนะคะ มารอบพิเศษ รอบพิเศษนะคะ ดีไม่ดีจะมาตั้งแต่รอบเอ่อเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋า ดีไม่ดีนะคะ ก็จะมารอบ วี ไอ พี ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า มาเจาะมารูดกันนะคะ มารูดกันนะคะสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ก็ชมอย่างมีสตินะคะ พี่น้องจ๋า รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมอย่างมีสตินะคะ พี่น้องจ๋า แอดจะเน้นให้นะคะ แอดชอบ แอดชอบนะคะ พี่น้อง นี่นะ นี่เนาะ ตัวนี้นะคะ พี่น้องดีไม่ดีจะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยเนาะ สี่หนึ่งนะคะ สี่สี่ สี่ห้า สี่สองนะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เก็บไว้นะคะ เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ช่องเพียรพารวยทุกทุกท่านเลยนะคะ โชคดีนะคะ มีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้เลือกตัวถูกนะคะ ขอให้เลือกตัวโดนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ